สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการตั้งค่าตัว timer ของชุดปั๊มตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีปุ่มเปิดนะครับ ปุ่มปิดคืออยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ปุ่มใช้ timer คือด้านบน เราสามารถตั้งค่า timer ตัวนี้ได้นะครับ อย่างตอนนี้ที่ตั้งไว้จะเป็นเปิด สิบ วินาที หยุด ห้า วินาทีนะครับ เราสามารถตั้งสูงสุดได้ถึง เก้าสิบเก้า ชั่วโมงนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชั่วโมงนะครับ ต่ำสุดเราสามารถตั้งได้ที่ หนึ่ง วินาที แต่ผมแนะนำนะครับว่าไม่ควรเปิดเครื่องต่อเนื่องเกิน สามสิบ นาทีเพื่อยืดอายุการใช้งานของปั๊มนะครับ แล้วก็ตัวนี้ติดตั้งในที่ร่มนะครับ ไม่ใช่กล่องกันฝนนะครับ ด้านข้างจะมีรูระบายอากาศอยู่นะครับ น้ำเข้าได้นะฮะ เพราะฉะนั้นต้องระวัง โอเค คราวนี้มาดูวิธีการตั้งค่ากันนะครับ การตั้งค่าตัวนี้เราให้ไปที่สวิตช์ให้ไปอยู่ที่ timer ก่อนนะครับ คือด้านบนสุดตรงนี้ก่อน ตั้งค่าเปิดให้ใช้ปุ่ม เอส หนึ่ง นะครับ กดค้างไว้ ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ มันก็จะกระพริบ ตัว เอช เอ็ม เอส นะครับ ก็คือชั่วโมง นาที วินาที กระพริบเนี่ยคือเรากำลังเซตค่าเป็นวินาทีอยู่ สมมุติว่าเราต้องการให้มันเปิดเครื่องเปลี่ยนจาก สิบ วินาทีนะครับ เราต้องการให้มันเปิดเครื่อง ห้า วินาที วิธีนะครับ ก็คือตัว S เนี่ยจะเป็นตัวเลื่อนชั่วโมง นาที วินาทีนะครับ เห็นไหมฮะ แต่ว่าเราจะยังจะไม่ไปยุ่งกับสองตัวนี้ เพราะเราต้องการตั้งค่าเป็นแค่ระดับวินาทีนะครับ คราวนี้เราจะย้ายหน่วยนะครับ เราก็ตอนนี้เป็น สิบ ใช่ไหมครับ เรากด เอส สาม มันจะเป็นการเลื่อนหน่วยนะครับ เห็นไหมครับ ตัว S ยังอยู่เหมือนเดิม เอส สาม จะเป็นเลื่อนหน่วยนะครับ ว่าเราจะแก้ไขหน่วยไหนนะครับ เอส สี่ จะเป็นการเลือกชั่วโมง นาที วินาทีนะครับ ตรงนี้อย่าไปสับสน ตั้งค่าแบบไหนใช้แบบนั้นนะครับ ไม่สามารถตั้งค่าเป็นต้องการตั้งค่าให้เปิดทุก หนึ่ง นาที ยี่สิบ วินาที อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องเอา หนึ่ง วินาทีคือ หกสิบ เอ้ย หนึ่ง นาทีนะครับ เป็น หกสิบ วินาที แล้วต้องการให้มันเปิด หนึ่ง นาที ยี่สิบ วินาที แล้วก็ หกสิบ ไปบวกกับ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะตั้งค่าเป็น แปดสิบ วินาทีนะครับ ตรงนี้ อ่ะ โอเค คราวนี้มา เราก็ปรับกดเลข เอส ห้า เอส ห้า คือการเปลี่ยนตัวเลขนะครับ ตรงนี้เราก็จะเอาจาก สิบ ให้เป็น ศูนย์ ก่อน แล้วเรากด เอส สาม อีกทีเพื่อเลื่อนมานะครับ แล้วก็เปิด เปิดตั้งค่านะครับ ไว้ว่า ห้า วินาที ยืนยันค่ากด เอส หนึ่ง ค้างไว้ครับ อ่า คราวนี้เครื่องก็ตอนนี้นะครับ ก็จะเปิด ห้า วินาที แล้วก็ปิด ห้า วินาทีเหมือนกัน สมมุติเราอยากจะเปลี่ยนนะครับ ให้มันปิดเป็น สิบ วินาที วิธีนะครับ ทำเหมือนตั้งค่าเปิดเลย แต่ให้ไปใช้กดค้างที่ปุ่ม เอส สอง แทน กดค้างไว้ครับ อ่า ปิดนะครับ ตั้งค่านะครับ กระพริบ ตอนนี้อยู่ที่ ห้า วินาที เราต้องการเปลี่ยนเป็น สิบ วินาทีนะครับ ผมจะปรับให้เป็น ศูนย์ ก่อนนะครับ แล้วกด เอส สาม เลื่อนไปที่หลักหน่วยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นปิดเครื่องนะครับ ตั้งค่าปิดเครื่อง สิบ วินาที กดยืนยัน กด เอส สอง ค้างไว้ครับ อ่าคราวนี้เครื่องจะเปิดสีเขียวคือเปิดนะครับ ห้า วินาที นับถอยหลังแล้วก็ปิด สิบ วินาที นะครับ อันนี้คือวิธีการตั้งค่าของเครื่องตัวนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าต้องการให้เปิดเป็นเวลานะครับ เช่น เปิดตอน สิบ โมงจนถึงบ่าย สอง โมงนะครับ โดยให้ทำงานแบบนี้ ก็แนะนำไปหาซื้อพวกปลั๊ก timer ปลั๊กเสียบแบบนี้นะครับ ตั้งค่าที่ตัวนี้ให้มันจ่ายไฟออกมาตอน หก โมงนะเอ้ยตอน สิบ โมงเช้านะครับ แล้วก็ไปจนถึงเวลาที่เราต้องการ สมมติบ่ายสองเราก็ตั้งเป็นให้จ่ายไฟตอน สิบ โมงนะครับ จนถึง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ แล้วก็เอาปลั๊กของเครื่องตัวนี้มาเสียบตัวนี้ พอถึงเวลาจ่ายไฟตัวนี้มันก็จะเข้าตัวนี้ แล้วก็ timer เราเซตไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าเราตั้งค่าแล้วนะครับ เปิดมาอีกครั้งหนึ่งมันจะจำค่าเดิมค่าล่าสุดของมันนะครับ ก็เปิด ห้า วินาที ปิด สิบ วินาทีนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าเกิดโอเคกับการใช้งานนะครับ ก็ซื้อไปใช้ได้ ย้ำอีกทีนะครับ ติดตั้งในร่มนะครับ ไม่ใช่กล่องกันน้ำนะครับ แล้วก็ใช้กับน้ำสะอาด นะครับ ปั๊มไม่ควรเปิดต่อเนื่องติดต่อกันเกิน สามสิบ วิเอ้ย สามสิบ นาทีนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของปั๊ม ถ้าสมมุติมีการนำไปผสมสารเคมี นะครับ มันจะทำให้ซีลยางนะครับ รวมถึงตัว solenoid valve เนี่ยเสื่อมไวก็อยู่ที่ความเข้มข้นของสารเคมีที่ใช้ ถ้าจำเป็นต้องเอาไปใช้เช่นผสมน้ำยาฆ่าเชื้อ หรือว่าผสมพวก อ่า อย่างร้านอาหารนะครับ บางครั้งก็จะมีการผสม หัวเชื้อนะครับ ให้มันหอมนะครับ อาจจะเป็นการไล่แมลงหรือไล่อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้ แต่พอเสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่จะปิดเครื่อง ให้เอาไปใส่น้ำสะอาดนะครับ ตรงนี้ เพื่อให้น้ำสะอาดมันล้างออกไปบ้างนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับ การรับประกันของตัวนี้นะครับ ทางร้านรับประกัน สามสิบ วันนะครับ มีปัญหานะครับ ถ่ายคลิปส่งมาให้ทางร้านดูก่อน จะมีวอยติดอยู่ข้างๆนะครับ ห้ามแกะ ตรงนี้ห้ามแกะนะครับ แกะปุ๊บ เคลมไม่ได้นะครับ ตรงนี้เปียกน้ำมาโชกเลยแบบนี้นะครับ ก็จะเคลมไม่ได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยคือวอยห้ามขาด ถ้าเกิน สามสิบ วันทางร้านไม่รับเคลมนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นการติดตั้งที่ดีนะครับ ติดตั้งให้ถูกต้อง จะช่วยยืดอายุการใช้งานนะครับ